สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอึ้งทั้งประเทศวิทย์ ภูธฤทธิ์ยอมสละแม้ 30 ล้านเผลอแป๊บเดียวเวลาผ่านไปไวมากล่าสุด 6 มิถุนายน 64 เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของนักแสดงหนุ่มวิทย์ ภูธฤทธิ์พรหมบันดาลก็พบว่าลูกสาวสุดที่รักน้องเบลล่าเริ่มโตขึ้นแล้วเห็นพัฒนาการความน่ารักชัดเจนมากไม่เพียงแค่น่ารักเท่านั้นน้องเบลล่าดูท่าทางว่าเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมากๆมีแต่ภาพยิ้มสดใสให้ได้เห็นตลอดเลยส่วนคุณพ่อวิทย์เรียกได้ว่าหลงลูกสาวเอามากๆและน่าจะห่วงลูกสาวแบบสุดๆเลยทีเดียวเห็นแล้วต้องบอกว่าน้องเบลล่าโตไวจริงๆแถมยังฉายแววสวยตั้งแต่เด็กๆเลยไม่รู้ว่าจะเข้าวงการบันเทิงตามรอยคุณพ่อหรือไม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้มีหลายๆคนตกหลุมรักเตรียมสมัครเป็นแฟนคลับเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยติดตามข่าวของคุณวิทย์ ภูธฤทธิ์แล้วก็จะรู้ว่าเขาเป็นอดีตสามีของไฮโซซูซี่หทัยเทพและเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทรัพย์สินต่างๆที่ดินและห้องชุดที่ติดจำนองซึ่งเป็นชื่อของทั้งคู่ทางฝ่ายชายตกลงโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดให้แก่ฝ่ายหญิงโดยไม่ขอเรียกร้องทรัพย์สินใดๆส่วนรถยนต์หรูที่เป็นชื่อของฝ่ายชายขอโอนให้ฝ่ายหญิงรวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดกว่า30 ล้านโดยวิทย์ ภูธฤทธิ์ไม่ขอเอาอะไรใดๆเลยพร้อมออกไปแต่ตัวและเรื่องราวผ่านมานานต่างคนต่างมีชีวิตใหม่ที่ลงตัวทางด้านวิทย์ ภูธฤทธิ์เองก็มีครอบครัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแถมตอนนี้ก็ดูเหมือนชีวิตจะแฮปปี้สุดๆอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ